พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศไชโย พระที่หลายคนเข้าใจว่าเป็นของวัดไชโย แต่แท้จริงแล้วครับมีรากฐานมาจากวัดระฆัง และนี่อีกหนึ่งพิมพ์ของพระสมเด็จที่สมเด็จโตพรหมรังสีท่านสร้างขึ้นในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น พระพิมพ์นี้มีเอกลักษณ์โดดเด่นต่างจากพิมพ์อื่น เช่นมีฐานเจ็ดชั้นหรือหกชั้น ลักษณะอกผ่าแสดงถึงปางตรัสรู้ พบทั้งองค์ที่ลงรักปิดทองและองค์เนื้อเก่าแท้จากกรุวัดระฆัง มาศึกษาพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศไชโยไปด้วยกันกับเปิดกรุพระพ่อ อี พี นี้ครับ
สวัสดีครับวันนี้รายการเปิดกรุพระพ่อครับก็จะมาเล่าเรื่องพระสมเด็จวัดระฆังกันต่อจากคราวที่แล้วนะครับคราวที่แล้วเนี่ยเราได้พูดไปจนครบละคือพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยก็จะมีพิมพ์ที่นิยมกันอยู่
อืม
สี่ถึงห้าพิมพ์ใช่ไหมครับ
อืม
ประกอบไปด้วยพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ฐานแซม
อืม
พิมพ์ เกศบัวตูม
อืม
พิมพ์ทรงเจดีย์แล้วก็พิมพ์ปกโพ
อืม
นะครับแต่ว่าที่เรานำเสนอไปเนี่ยสี่ อี พี ที่ผ่านมาเราไล่ไปจนครบแล้ว ยังเว้นปกโพอยู่ นะครับแต่วันนี้นะครับเราก็จะมานำเสนออีกพิมพ์หนึ่ง ที่ คนก็นิยมแล้วก็มีความสนใจศึกษากันมากอีกพิมพ์หนึ่งนะครับนั่นก็คือพิมพ์เกศไชโย นะครับอ่ะวันนี้อยากจะให้พ่อเนี่ยมาเล่าให้ฟังหน่อยเรื่อง พระสมเด็จเกศไชโยครับพ่อ
คือธรรมดาแล้วเนี่ย ที่เชื่อกันมาเนี่ยว่าสมเด็จวัดระฆังเนี่ย มี มีพิมพ์อยู่สี่พิมพ์ คือพิมพ์พิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์พระประธาน
ครับ อ่ะพิมพ์ใหญ่ นะครับ
แล้วก็พิมพ์เกศบัวตูมพิมพ์ฐานแซม
ครับ
พิมพ์เจดีย์
อ่าเจดีย์
นะแล้วปกโพก็มีอยู่ น้อยมาก
ครับ
นะแล้วก็มีพระอีกชุดหนึ่ง
อืม
ที่ชื่อกันว่า พระสมเด็จเกศไชโย นะ ก็เชื่อกันมาว่าพระชุดนี้สมเด็จโตท่านได้ไปสร้าง ไว้ที่วัดไชโยวรวิหาร ที่จังหวัด อ่างทอง นะแล้วก็สร้างพระบรรจุกุไว้ ต่อมา
อืม
ต่อมาพระองค์นี้ถล่มขึ้นมานะก็เจอพระ
ครับ
ไหลออกมาจากองค์พระ ก็เรียกว่าสมเด็จเกศไชโย แล้วก็ตั้งชื่อว่าพระพระสมเด็จวัดเกศไชโย นะ
อืม
แต่ที่จริงแล้วเนี่ย ประวัติตรงนี้ค่อนข้างจะเลอะเลือน หาความจริง ไม่ได้เลย
ครับ
เพราะว่าพระองค์ใหญ่ที่วัดไชโยเนี่ยก็เป็นพระตั้งแต่สมัยอยุธยาไม่ใช่สมเด็จโตเป็นผู้สร้าง อันนี้ก็ไม่ตรงละ
อืม อ่ะ
นะ หรือคนนี้พระพุทธพิมพ์หรือพระองค์ใหญ่ในปัจจุบันของวัดเกศไชโยเนี่ย ก็เป็นพระที่สร้างหลังจากสมเด็จโตมรณภาพ
ครับ
ก็ยิ่งไปกันใหญ่
อืม
แต่อย่างไรก็ตามก็มีคนพบพระสมเด็จเกศไชโยที่เป็นสมเด็จเจ็ดชั้นที่มีอกผ่าแบบเนี้ย ที่วัดไชโยจริงๆอันนี้มีอันนี้มีข้อมูลยืนยันได้
อืม
แต่การที่สมเด็จโตไปสร้างบรรจุกุไว้เนี่ย หาหลักฐานไม่ได้ แต่หลักฐานที่เราได้ค้นพบจริงๆเนี่ยปรากฏว่าพระสมเด็จพิมพ์เกศไชโยเนี่ยเป็นพิมพ์หนึ่งของสมเด็จวัดระฆัง เราได้มาจากกุ วัดระฆังเหมือนกัน ได้มาพร้อมกับพระ
อืม
สี่พิมพ์ที่กล่าวไป
ก็คือพระชุดเนี้ยมีอยู่ในอ่าวัดระฆังด้วย
ใช่
อ่ะพบที่วัดระฆังก็
พบที่วัดระฆัง แล้วที่วงการมาเล่นหากันเนี่ยก็ตรงกับพระที่เราได้มาจาก
ครับ
จากพระสี่พิมพ์ตามที่กล่าวข้างต้นไปเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจึงคิดว่าพระ พิมพ์เกศไชโยเนี่ยน่าจะเป็นสมเด็จวัดระฆัง
อืม
แต่เป็นอีกพิมพ์หนึ่ง
ครับ
ไม่ใช่พระจากวัดเกศไชโยจริงๆ
อืม
อาจจะมีคนนำบรรจุกุไว้ ที่วัดไชโยก็เป็นได้อันนี้เราไม่รู้เหมือนกัน
อืม
แต่ที่วัดระฆังเนี่ยมีพระพิมพ์นี้แน่นอน นะ
ครับ
คราวนี้วันนี้เราก็จะเอาพระพิมพ์นี้มาให้ชมกันว่าพระที่เราเจอที่วัดระฆังเนี่ย เป็นพระหน้าตาแบบเนี้ย
อ่านะครับ
เหมือนกับพระที่เขาเล่นในวงการ
อ่ะแล้วถ้าใครชมมาตั้งแต่แรกเนี่ยที่เรานำเสนอสมเด็จวัดระฆังไปทั้งสี่พิมพ์เนี่ยเราจะเห็นว่าธรรมชาติของพระสมเด็จเกศไชโยเนี่ยก็จะมีเหมือนกับพระสมเด็จเลย
เราอ่า อืม เหมือนกันอ่า
อ่าคือมีลงมีองค์ที่ลงรักปิดทองแบบนี้
อืม
อ่ามีองค์ที่ปิดทองทึบทั้งองค์แบบนี้
อืม
นี่แล้วก็ที่เป็นคราบลักทั้งองค์นี้ก็มี
มี อืม
อ่าเหมือนกับพระสมเด็จวัดระฆัง
ใช่ที่องค์ชาติองค์รักปิดทองก็มีองค์ทางซ้ายมืออันนั้นองค์ชาติคือมีทุกอย่าง
ครับ อืม มีทุกอย่างที่สมเด็จวัดระฆังมีแล้วก็เป็นพระอยู่ด้วยกันที่วัดระฆัง
คราวนี้อย่างนี้จะจะบอกว่าพระพิมพ์เนี้ย คนคิดว่าเป็นพระที่ปางทรมานร่างกาย
ครับ
พระผายผอมคนก็ไม่ คิดว่าไม่ไม่อุดมสมบูรณ์พูดง่ายๆ
อืม
แต่ความจริงแล้วเนี่ยถ้าเราคิดในแง่ดีนะ เห็นพระ ผายผอมเห็นซี่โครงของท่านเนี่ยเหมือนกับว่าท่านทรมานร่างกายอดอาหาร แต่ที่จริงท่านกำลังนั่งสมาธิอยู่
ครับ
ถ้าเราจะพูดว่าพระปางนี้คือพระปางตรัสรู้ น่าจะไม่ไกลความจริง
ครับ
นะคือเหมือนกับว่าก่อนที่ท่านจะตรัสรู้เนี่ยร่างกายท่านจะผ่ายผอม
อืมอืมเรียกว่าก่อนที่จะ
อืม
ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยบารมีท่านเต็มแล้วอันนี้ก็เรียกว่าเป็นปางตรัสรู้ก็น่าจะไม่ไม่ผิด
อืม ปางตรัสรู้ แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือว่าธรรมดาแล้วพระสมเด็จทั้งสี่พิมพ์เนี่ย สมเด็จวัดระฆังที่เป็นเป็นฐานสามชั้นทั้งสี่พิมพ์เนี่ยนะเป็นพระที่เราเคยเห็น ที่เอ่อที่กุวัดใหญ่ชัยมงคล
ครับ
คือเป็นพระสมัยอยุธยา แต่พิมพ์เกศไชโยหรือพิมพ์เนี้ย พิมพ์สมเด็จเจ็ดชั้นทรงเกศไชโยเนี่ยเป็นพระที่เพิ่งเห็น
อืม
ในสมัยรัตนโกสินทร์นั่นเองนี่เอง
อืมครับ
เพราะฉะนั้น พระสมเด็จเจ็ดพระสมเด็จสามชั้นหรือพิมพ์ใหญ่ต่างๆเนี่ยเป็นพระประจำเมืองอยุธยาอย่างที่เราเคยได้ให้ข้อมูลไปแล้ว คราวนี้ในสมัยยุครัตนโกสินทร์เนี่ยก็เป็นไปได้ว่าองค์เนี้ย เป็นพระองค์แรกของกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งสมเด็จ พุทธจันโตเป็นผู้สร้าง
อืมครับ
อันนี้ก็จะจะรู้สึกกระชับขึ้นเป็นไปได้
อ่ะเรียกว่าเป็นพระสมเด็จที่มีเอกลักษณ์เฉพาะกรุงรัตนโกสินทร์เลย
อืมเริ่มต้นจากที่เคยเห็นตั้งแต่รัตนโกสินทร์เนี่ย
อันนี้เราก็จะมาส่องกันใกล้ๆนะครับ
อืม
ก็จะให้ชมกันไป คือนอกจากพิมพ์แล้วเนี่ยดูธรรมชาติความเก่า
อืม
รายละเอียดต่างๆแล้วเนี่ย ก็แทบจะเหมือนพระสมเด็จวัดระฆังองค์ในตำนานเลย
เหมือนกันทุกอย่าง
เหมือนกันทุกอย่าง
อืม มีคราบเอ่อคราบปูนขาวคราบคราบกุคราบขี้เบ้าคราบกุขึ้นมาเนี่ย
อืม
เหมือนกันคือพระนี่
แล้วรอยปูไต่มีด้วยไหม
ปูไต่ไม่มีปูไต่มีน้อย แต่มีคราบรัก
คือลักษณะด้านหน้าเนี่ยถ้าเรามองไกลๆก็จะดูแบบเนื้อแกร่งเนื้อแห้ง แต่พอมาส่องใกล้ๆเนี่ยจะเห็นความมันวาว
คือลักษณะสำคัญของพระพิมพ์นี้ก็คือว่า ตรงพระเกศท่านน่ะจะมีเหมือนกับว่าตรงกลางเนี่ยจะป่อง
ครับ
จะป่องพองขึ้นมานิดนึงตรงนี้จะป่องป่องพองขึ้นมานะ
อืม
คือหรือว่าเกศจะผิว
ครับ
นะก็ดูของเราเทียบกันก็ได้ทีละตรงนี้จะมีเหมือนอินทนูเขาเรียกมีบ่า มีอินทนู
ครับ
มีติ่งออกมานี่ นะ หน้าอกจะนูนเนื้อค่อยลาดต่ำลง
อืมอืมอืมนี่ตรงนี้นะ
จุดสำคัญ แล้วก็ตรงนี้จะมีติ่งเกินตรงนี้เหมือนกับฐานนี่มีเส้น มีย้อยออกมาเหมือนมีขาตั้งที่ฐาน
อ๋อแล้วมีอย่างนี้ทุกองค์นะพ่อ
ก็ต้องดูของเราว่าเหมือนไหม
ครับ
แล้วตรงนี้มีมีตุ่มนี่ มีตุ่มตรงนะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออันนี้เป็นรายละเอียด
อ่านี่นี่คือเป็นลักษณะของสมเด็จพิมพ์เกศไชโยที่เข้าเล่นหากันแพงๆแล้วก็ตรงนี้เป็น
ครับ
ฐานท่านนี้จะโค้งขึ้น
อ๋อจะโค้งขึ้นนิดนึง
ฐานนูนฐานโค้งขึ้น อ่า คราวนี้ก็มาส่องของเราดูว่าเหมือนไหม
ครับ อ่านะครับ
ว่ามีไหม
ทีนี้เรามาดูองค์จริง
อืม อันต้นคือคือเกศเนี่ยจะเป็นตรงกลางเป็นตุ่ม
อ่าตรงอ่าอย่างนี้นะครับ
จะใหญ่ อ่าแล้วไกลเกศก็พิ้วไป อ่า
อ่าแบบนี้
อ่าแล้วมีอินทนูตรงบา
มีเนโน
อ่าเห็นไหมมีออกมาอย่างเงี้ย
นะครับนี่
อ่า ตรงหน้าอกจะเหมือนฟัน
นี่หน้าอกเลยนะครับ
มันเหมือนรากฟันมัน
เนี่ยก็จะป่องตรงนี้แล้วก็ค่อยๆ
นะ อ่า รากของ
ลาดลง
อืมอืม
นะเป็นเนินนี่เป็นเนินขึ้นมา
อ่า อืมอ่า
นี่เห็นด้านข้างนี้ชัดนะครับนี่
อืมอืมอืม
จะเป็นเนินขึ้นมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ลาดลง
อืมต่อไปฐานตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงซุ้มนี่จะมีมี มีหยักขึ้นมานิดหนึ่งมีเนื้อเกินออกมานิดหนึ่งอ่าแถวๆนั้นแหละ
มีเนื้อเกินหน่อยนึงนะครับ
อ่าอ่า
แต่องค์นี้คาบกุอาจจะบังอยู่
อืมก็จะบัง
เนี่ยแต่ว่าอยู่แถวๆตรงนี้
แล้วก็ฐานชั้นล่างสุดจะโค้ง
นี่นี่อันนี้โค้งนะครับ
อ่าจะโค้ง
สังเกตคือทุกเส้นทุกเส้นเนี่ยตรง ตรงตรงแล้วตรงนี้จะมาโค้งนิดหนึ่ง
อืม
อ่าอันนี้เป็นลักษณะพิมพ์ของพระสมเด็จเกศไชโย
อืม คราวนี้คราบรักคราบอะไรสีน้ำตาลเนี่ยก็เหมือนกันเปรียบก็เหมือนกัน
ครับ อืม
เหมือนกันเนี่ยแสดงมาจากบล็อกเดียวกัน
ครับ อ่ะตรงกับในหนังสือ
อ่า
นี่นะครับอ่ะดูคราบลักษณ์
อืม
อืม
คือสำคัญให้ดูเนื้อเนื้อเนี่ยจะจะผิดจากพระพระใหม่
ครับ
จะมีคราบกุคราบ
เนื้อนี่เก่ามากนะครับ
เนื้อเก่ามาก
ลักษณะคล้ายวัดพับเหมือนกัน
อืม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 
คล้ายคล้าย
อืม
นะแล้วก็ดูด้านหลังอ่ะด้านหลังนี่เป็นลักษณะนี้อ่ะพอดูใกล้ๆอย่างนี้นะเห็นถึงความมันวาวเลย
อืม มันวาวคราบรัก ของรักที่ของไว้เก่า
นะครับอ่ะเดี๋ยวเราให้ให้ชมกันไปเรื่อยๆทีละองค์ ก็วันนี้นะครับที่เรานำมาให้ชมเนี่ย เราก็จะมีพระหลายๆแบบ
หลายลักษณะอ่าว่าเนี่ย
หลายๆลักษณะนะครับก็จะมีองค์ที่แบบว่าไม่ได้ลงรักลงชาติอาจจะเป็นเนื้อเกลี้ยงๆอย่างนี้
อืม ก็เหมือนกับ คือจะลงแล้วก็ร่อนออกเหมือนกับพระสมเด็จวัดระฆัง
อืม ครับ เหมือนพระสมเด็จนั่นเอง
ทั่วไป
นะครับแบบนี้นี่คือเหมือนสมเด็จวัดระฆังเลย
อ่า อืม
แล้วก็จะมีองค์ที่แบบนี้
อ่า
ที่ลงรักลงชาติชัดเจน
อืม
ปีปิดทองด้วย
อันนี้อันเนี้ยสำคัญเพราะว่า ถ้าเห็นแบบเนี้ยแสดงถึงเก่าจริงไม่ใช่พระใหม่
อืม ครับ
ไม่ใช่พระเป็นพระที่พระเก่าจริงๆ แล้วก็พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์อื่นเนี่ย ก็มีแบบนี้เหมือนกัน
ครับ
อืม
แล้วก็มีองค์ที่ปิดทองทั้งองค์
ตอนพระองค์
อ่านี่สวยมากเลยนะครับ ศิลปะท่านสวยงามมีฐาน
ก็เป็นพิมพ์เดียวกันนั่นแหละเป็นพิมพ์เดียวกัน เพราะว่า เป็นแม่พิมพ์เดียวกัน
ครับเพียงแต่ว่าลักษณะคือปิดทองทั้งองค์
แต่การ อืม แต่การปิดทองนี่ไม่ได้ทำง่ายๆทำยากปิดยากปิดให้แน่น
ครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นองค์ที่ลงคราบลักไว้
อะไรพวกนี้ อันนี้เป็นอีกพิมพ์หนึ่ง คือสมเด็จ
อืม
พิมพ์เกศไชโยเนี่ยที่นิยมกันก็มีสามพิมพ์
ครับ
คือพิมพ์เจ็ดชั้นข้างบนเรียกว่าพิมพ์นิยม เรียกว่า
เจ็ดชั้นแบบนี้
เจ็ดชั้นนิยม พิมพ์เจ็ดชั้นนิยม แล้วก็จะมีพิมพ์ หกชั้นข้างล่างออกมาอีกอันนี้พิมพ์ อันนี้หกชั้น เขาเรียกอกตันทางซ้ายมือสุด สุดนี้เป็นพิมพ์อกตัน คือตรงอกจะตัน
อ่าไม่ไม่เป็นไม่เป็นขีด
นิดหนึ่ง อืม แล้วก็ต่อมาทางขวามือนี่ก็เป็นพิมพ์หกชั้นอกตลอด
ครับมีสามพิมพ์นะครับที่เรานำมาในวันนี้เดี๋ยวเรามาส่ององค์จริงกันไปเรื่อยๆ
มีสามพิมพ์
นี่อ่าแบบนี้ก็คือแบบที่ไม่ได้ทำอะไร
อืม
อ่าเป็นเนื้อที่ อ่าปกติ เดี๋ยวเราก็จะส่องกัน แบบกระชับหน่อยแต่ว่าให้เห็นครบทุกพิมพ์
อืมจะเห็นพอ <coughs> เราดูดูไม่ได้เข้ากล้องนะจะเห็นเป็นพระเนื้อขาวซีดๆแต่พอลงกล้องแล้วกลายเป็นพระเนื้อหนึกน้ำหนึกนุ่ม
องค์นี้ชัด อืม
เนื้อมัน
ครับเนื้อมันเลยนะครับนะ
แข็งจริงๆมีคราบ หินปูนขึ้นคราบแคนไซต์ขึ้นเต็มไปหมด แสดงถึงความเก่า อืม
นี่ด้านหลังนี่มีความมัน อ่ะมาดูองค์นี้กันว่าลักษณะเนี่ยตรงตามที่พ่อบรรยายเมื่อกี้ไหม นะครับเริ่มจากตรงนี้จะมีป่องก่อน
อืมมีป้อง
จะมีป่องแล้วก็ขึ้นไป แล้วตรงนี้เป็นอินทนู
อืมอินทโน
แล้วก็ด้านข้างเนี่ย จะมีความนูนขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ลาดลง
อืม
นี่ดูด้านข้างนี้เห็นชัดเจน
เดี๋ยวตรงตรงฐานเหมือนกับมีขา หน้าตักท่านอะ ตรงตรงซ้ายมือตรงเนี้ยที่ว่าตรงเนี้ย
นี่ตรงนี้นะครับ
อ่านั่นเหมือนมีขา มีติ่งห้อยออกมาหน่อยอ่า
อืมอ่านี่ก็คือตรงนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
มีเนื้อเกินตรงนี้หน่อยหนึ่งอ่ะ
นั่นเกินข้างล่าง
ข้างล่างนี่
อ๋อ นี่ตรงนั้นอ่าตรงนั้นน่ะ
ตรงนี้
น่าใช่ใช่ใช่
นี่ตรงนี้นะครับ
อืม
อ่าแล้วก็ฐานเส้นสุดท้ายอ่าจะโค้งขึ้นอย่างนี้
โค้งขึ้น โค้งขึ้นอืม
นี่ก็คือเส้นนี้
อืมอืม
อ่า นะครับ อันนี้เป็นองค์ที่แบบว่าอ่าเมื่อก่อนเนี่ยลงรักเอาไว้แล้วก็อาจจะถูกล้างหรือว่าคราบลักเนี่ยหลุดล่อนไปตามธรรมชาติ
กดกันออกอืม
นี่ด้านหลังที่ที่เห็นเป็นสีเรื่อยๆอย่างเงี้ยเนี่ยก็คือ เป็นคราบลัก
ครับครับอืม ก็เหมือนกับหนังสือทั้งหลาย
นี่แบบนี้เป็นคราบลัก นะครับในหนังสือทั้งหลายก็เป็นอย่างนี้เช่นกัน
เช่นกันอ่าดูดูพวกนี้หนังสืออย่างนี้ อืมคราบรักคราบอะไร แล้วก็ข้างหลัง นี่ข้างหลังเป็นอย่างนี้
อ่ะข้างหลังก็จะมีคราบเรื่อยๆอย่างนี้เช่นกัน
อืม
นี่อันนี้เป๊ะเลยนะ
อืม ก็เป็นโซนเดียวกันพระโซนเดียวกัน
ครับมาดูองค์จริง อ่ะหยิบองค์นี้ขึ้นมา ซึ่งเป็นองค์ที่ ลักษณะธรรมชาตินี่เหมือนสมเด็จวัดระฆังเลย
อืมเหมือน
เพียงแต่จะ
นี่ข้างหลังก็เหมือน
จะไม่มีรอยปูไต่นะพอมีเหมือนกันมีนิดๆไม่ไม่ไม่เหมือนกับพระสมเด็จวัดระฆัง
มีนิดนิดมีนิดนิดมีนิดนิด อืม คืออธิบายได้ว่าถ้ามีถ้ามีรอยปูไตหรือมีน้อยเนี่ยนะแสดงว่าพระตอนที่
นี่ก็มีเหมือนกัน
ตอนที่กดพิมพ์เนี่ยมีความชื้นอยู่น้อย
อืม
หมายถึงว่านะพระค่อนข้างแห้ง
มีมีบ้างเห็นบ้างนะ
อืม มีบ้าง
มีสรุปว่ามีเหมือนกัน
อืม
แต่ว่ามีน้อยกว่าพิมพ์ใหญ่ นะครับอ่ะต่อมาเราจะมาให้ชมแบบที่ลงรักลงชาติปิดทอง
อืม
นี่แบบเนี้ยในหนังสือเขามีไหมพ่อ
ยังไม่มี
ยังไม่มีเลยยังไม่มีใครเห็นแบบนี้นะ
ยังไม่มี อืมยังไม่มี
แต่ว่าพอเราส่องมาใกล้ๆเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเนี่ยเป็น รอยลักอย่างชัดเจน
อืม
เหตุความจริงแล้วเนี่ยองค์นี้ กับองค์แบบเนี้ยก็น่าจะเหมือนกันถูกไหมพ่อ
อืมอืม
เพียงแต่ว่าองค์เนี้ยคราบลักเนี่ยถูกล้างหรือว่าล่อนออกไปหมดแล้ว
คืออย่างนี้คือพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยทุกพิมพ์อะนะรวมทั้งเกศพิมพ์เกศไชโยด้วย
อืม ครับ
จะมีรองรักสองอย่าง คือจะลงรักดำอย่างเดียว
ครับ
ที่เราเห็นทั่วๆไป
อืม
ที่พิมพ์นิยมต่างๆแล้วก็มีอีกชุดหนึ่งที่ลงรักองค์ชาติปิดทองอีกชุดหนึ่งอันนี้เป็นชุดที่ลงรักองค์ชาติปิดทอง
ครับ อืม
แต่พระองค์ที่ขาวๆเนี่ยลงรักอย่างเดียว
อ๋อ
มีสองอย่างชุดนี้คนยังไม่ชุดนี้เป็นชุดที่ คนยังไม่ยอมรับกันเพราะว่าการเล่นหาตั้งดั้งเดิมเนี่ยก็
อ่าไม่เคยเห็นแบบนี้
เล่นกัน อืมแล้วก็ยิ่งยิ่งความเข้าใจผิดว่าสมเด็จวัดระฆังไม่ใช่เป็นพระบรรจุกุ
อืม
ก็ยิ่งไปกันใหญ่
ครับ
ก็เคยทำให้พระชุดนี้ไม่ได้รับการไม่ได้เชื่อว่าเป็นพระสมเด็จวัดระฆัง
อืม
เพราะสมเด็จวัดระฆังต้องทำไปแจกไป
อ่าแต่อันนั้นน่ะเป็นเพราะว่าข้อมูลไม่เพียงพอแต่วันนี้เราได้นำความจริงเนี่ยมาเปิดเผยแล้วจากคนที่เก็บพระชุดนี้เอาไว้
ตามความเชื่อเก่า อืม อืม อืม
ครับนี่อ่ะองค์นี้ก็จะเป็นองค์ที่ลงรักเช่นกันแต่ว่าไม่ได้ลงชาติ
อืม อืม
สวยนะครับองค์นี้เนาะ นี่แบบนี้นะครับเห็นแบบนี้นี่คือรอยลัก อย่างหนีไม่ออกอ่าลงรักไว้ นี่
อืม
ก็คือว่าองค์ที่มีทั้งรักทั้งชาติเนี่ยก็เพราะว่าเขาลงรักหลายชั้นถูกไหมพ่อ
อืมอืม ใช่ รักดำรักแดงแล้วก็ปิดทอง
รักดังแล้วก็ องค์เนี้ยอาจจะถูกล้างมาก็ได้เพราะว่าในในยุคสมัยหนึ่งเขาก็จะนิยมไปล้างเฉพาะพิมพ์ให้ให้เห็นแบบนี้เนาะ
อืม อืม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 
เหมือนกับที่เราเคยได้ได้นำพระสมเด็จที่ปิดทองทั้งองค์มาให้ชม เขาก็จะล้างเฉพาะด้านหน้า
อืมหลังชั้นหน้าหลังขอบ
อ่าเพราะว่าในยุคหนึ่งเนี่ยมีความนิยมว่าแบบนี้สวย
อืมอืม
นี่ด้านหลังอ่าด้านหลังนี่ก็เป็นรอยลงรักชัดเจนครับอ่าทีนี้เราจะให้ชมกันแบบที่ปิดทองทั้งองค์ นี่นะครับพอมาส่องใกล้ๆนี่สวยงามมากนะครับดูเข้มขลัง
อืม จะเห็นมีอินทนูก็เห็นนะเห็นชัดนะ
ครับ
นะเอาเนี้ยเห็นชัดอืมเกศโป่งแล้วก็ปลายแหลม
มีความนูนก็คือเหมือนกับพิมพ์ปกติทุกอย่างเลยแต่ว่าเป็นแบบที่ลงรักปิดทอง
อืม อืม
นี่อย่างนี้เป็นเนื้อกระเทาะนะ เนื้อกระเทาะ
อืม
ให้เห็นถึงเนื้อข้างในสีขาว
สีขาว
แบบนี้ก็ยังไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนอืมส่องดูใกล้ๆยิ่งสวยนะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังก็ปิดทองทั้งองค์ ทองนี่ดูแล้วก็เห็นเลยว่าเป็นทองเก่านะ
อืม
นี่วันนี้เตรียมมาสององค์ อืมด้านหลังนี่ก็มีความยับย่นอ่ะนะครับผ่านไปอ่ะต่อมาก็จะเป็นอีกพิมพ์หนึ่งใช่ไหมพ่อ
อืมเป็นพิมพ์ที่ เขาเรียกว่าพิมพ์
ครับ
6 ชั้นอกตัน
อืมหกชั้นอกตันนะ
อืม
เราก็จะมาดูว่าหกชั้นนี่หนักยังไงครับ อ่านี่นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอย่างนี้มา
อืม อืม
มีฐานหกชั้น แล้วก็องค์นี้เป็นองค์ที่ลงรักแล้วก็ปิดทอง
อืมพระพิมพ์เนี้ยไม่เคยเห็นพระปลอมเหมือนกัน
อื
ไม่เนี่ยน่าคือสบายใจว่า
มครับ
เอ่อเห็นรักเห็นปิดทองแบบเนี้ย
อ่า
แสดงถึงความเก่าแน่
นะครับแล้วก็ถ้าลักษณะแบบนี้นะถ้าใครมีก็มั่นใจได้
นะ อืม
นะครับมีมาสององค์ นี่แบบนี้เป็นคราบลักชัดเจนคือรอยลักเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่สามารถที่จะปลอมแปลงได้
อืม อืม
ครับถึงแม้ว่าสมัยเนี้ยเขาอาจจะทำปลอมขึ้นมาได้แต่มันจะไม่เป็นธรรมชาติแบบนี้ นะแล้วก็อีกพิมพ์หนึ่งนะครับ
อันนี้ก็เรียกว่าพิมพ์หกชั้นอกตลอด
อืมคำว่าอกตลอดนี่มาจากมาจากตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่คืออกไม่มี ไม่ไม่มีตรงไหนตันเลยผ่าตั้งแต่ตรงตรงคอมาถึงสุดท้ายอ่าคืออกผ่าตลอด
อ๋อเขาเลยตลอด อืม
ถ้าพิมพ์อกตันจากข้างบนจะเป็นเนื้อเต็ม
พอดูใกล้ๆเนี่ยจะเห็นผิวที่แตกลายงา
อืม
อ่าแล้วก็คราบลักเนี่ยจะลงไปตามร่องลายงา
ก็เกิดจากอันนี้นี่อันนี้อันนี้ของรักเดิมๆ ของ
ครับนี่ให้ดูองค์นี้คือองค์ที่ลงรักแบบเดิม
อืมของรักแดงหรือรักดำเดียวรักดำอย่างเดียว
ๆครับ
นะนี่เดิม แล้วก็พอล้างก็จะเป็นองค์นั้น
นี่นะครับอันนี้เป็นที่ลงรักเอาไว้แล้วก็ หลุดล่อนไปตามกาลเวลา
อืมอืม
แต่ว่าองค์เนี้ยล้าง
ล้างจากองค์นั้นแล้วก็แบบนั้น
แล้วเราก็จะเห็นว่าคราบรักเนี่ยก็ออกไม่หมด นะรักก็ลงไปตามร่องที่แตกลายงา
อืม อืม
ก็เลยทำให้เป็นผิวแบบนี้ครับอย่างองค์นี้เป็นองค์ที่ลงรักทั้งองค์นี่อันนี้มีเนื้อกระเทาะหน่อยนึงนะ
อืมเห็นข้างในสีขาวนะ
ทำให้เห็นนะครับว่าข้างในเนี่ยเป็นเนื้อสีขาวจั๊วแบบนี้เลย นะครับพุทธศิลป์ของท่านเนี่ยก็จะ มียอดฉัตรขึ้นมานะแต่ว่าหูนี่เป็นหูบายสีหูบายสีชัดเจนยิ่งกว่า พิมพ์เกศบัวตูมซะอีก นะครับหู
คือพิมพ์อย่างเงี้ยเป็นเหมือนแบบเป็นการออกแบบเป็นภาพแอบสแตรกที่
เป็นเส้น
ที่ไม่ใช่ธรรมชาติ
ครับ เป็นศิลปะที่แสดงให้เห็นถึงพระพุทธเจ้าที่บารมีเต็มนะเป็นปางที่พ่อบอกว่าเป็นปางตรัสรู้นี่ด้านหลังนี่นะครับเหมือนกับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เลย
อืมอืม
ธรรมชาติแบบเดียวกันเลยนะครับแล้วก็มีอีกองค์หนึ่ง นี่องค์นี้องค์นี้ก็มีเป็นองค์ที่ลงคราบลักเช่นกันแต่ว่าคราบลักเนี่ยจะบางๆนะครับเออลักเนี่ยแห้ง แห้งแกรกเลยแล้วก็ บางส่วนก็ล่อนไป
อืม อืมถ้า
คือเป็นเป็นลักที่แห้งแล้ว
ถ้าดูในหนังสือก็เป็นอย่างนี้
ก็คือธรรมชาติแบบเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าอันนี้เป็นองค์ที่เอาลักออก
อืมที่ อืม
พิมพ์หกชั้นอกตลอด
อืม
คือสมัยเนี้ยพระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยมีการศึกษากันมามากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยองค์ดาราก็ ที่ยอมรับกันว่าเป็นองค์สวยเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่มีหนังสือมีรูปให้เราศึกษาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครสงสัยก็เอาพระที่ท่านมีเนี่ยมาเทียบกับในหนังสือเนี่ยแค่นี้ก็ง่ายแต่ว่าถ้าท่านไม่มั่นใจ
อืม
ก็สามารถมาเช่าบูชากับช่องเปิดกรุพระพ่อเราก็ได้เก็บรักษาพระชุดนี้เอาไว้เช่นกันนะครับวันนี้เราก็ให้ชมกันไปนะครับตั้งแต่เริ่มต้นก็คือเราก็จะมีเนื้อแบบนี้เป็นเป็นพิมพ์เจ็ดชั้น
เป็นชิ้นทัน
เจ็ดชั้นแล้วต่อมาก็จะ เป็นองค์ที่ลงรักลงชาติปิดทองแล้วก็องค์ที่ปิดทองทึบ
อืม
แล้วก็อันนี้เป็นอีกพิมพ์หนึ่ง เป็น
พิมพ์หก
เป็นพิมพ์หกชั้น
หกชั้นอกตัน
นะครับอกตัน
อกอกตัน
อกตันก็คืออกท่านเนี่ยไม่ไม่มีรอยผ่า
อืม
แล้วก็ เป็นพิมพ์อกตลอด หกชั้นอกตลอด
อืม
องค์ที่เป็นคาบคาบลักแบบนี้ แล้วก็องค์ที่ลงรักไว้ทั้งองค์แบบนี้
อืม
ช่องเปิดกรุพระพ่อได้เริ่มเล่าเรื่องพระมาประมาณหนึ่งปีแล้วนะครับ ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาเราได้รวบรวมเรื่องที่เล่าไว้เป็นหมวดหมู่ เลือกดูตอนย้อนหลังได้ วิธีการนะครับทำง่ายๆครับ คลิกที่ช่องเปิดกรุพระพ่อแบบนี้ ก็จะเห็นหมวดหมู่ต่างๆ เราเลือกมาที่ playlist พอจิ้มมาตรงนี้ครับ ก็จะมีเรื่องพระที่จัดไว้เป็นหมวดหมู่ ท่านสามารถเลือกชมตอนที่สนใจได้เลยใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆครับ
อืม
นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้นำเสนอพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศไชโยให้ชมกันไปนะครับ
อืม
เราเนี่ยก็เป็นบ้านที่เก็บรักษาพระเอาไว้ นะครับพระเหล่านี้พ่อก็ได้เก็บรักษาไว้เนี่ยประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ ปีได้แล้วถูกไหมครับ วันนี้นะครับก็นำพระมาแสดงให้ชมกัน นะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมช่องเปิดกรุพระพ่อครับเดี๋ยวเราก็จะมี อี พี ใหม่ แบบนี้นะครับตอนใหม่เนี่ยเราก็จะนำเสนอทุกๆวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่ม นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับท่านสามารถดูย้อนหลังเมื่อไหร่ก็ได้ นะครับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ